วันนี้มารับรางวัลค่ะ
มารับรางวัลอะไรเอ่ย
วันนี้ ยิ่งกว่าการรับก็คือการให้ครับ
โอ
มาให้รางวัล
้
มามอบรางวัล มาทำให้คนได้รางวัลมีความสุขและภาค
เราเป็นคนให้
ใน
ภูมิใจ
สาขา breakthrough
Breakthrough Actors ครับผม ใช่ ครับยินดีด้วย <laughs> อ้าวก็สาขาชื่อรางวัลมันจบแค่นี้จะให้พูดอะไรอีกอะ
แค่นี้ แค่นี้เหรอ ใช่
Breakthrough Actors
of the year 2023
Yes ครับ
เขาเรื่องที่อยากรู้เลยค่ะซีรีส์เรา
ครับ
เออเขา
อ๋อเมื่อกี้คือเหมือนแบบเขาเรียกว่า
รอคอยมานาน
เกินเกินเกิน
เกิน
เกินให้หน่อย
ไอเบรกอะเมื่อกี้ โอเค
ซีรีส์ on ไปแล้ว
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะ
ซีรีส์ on ไปแล้วก็ตอนหนึ่ง EP 1ก็สนุกเลยครับ ก็เดินเรื่องค่อนข้างเร็วครับผมก็พวกเราดูเองก็ชอบใช่ไป
ครับ เราไปดูด้วยกันมาไปดูแบบทีมงานอะไรอย่างเงี้ยใช่
น่าจะไปดูด้วยกับทีมงานกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็ดีใจที่เหมือนแบบแฟนๆหรือว่า แฟนๆทั้งแฟนๆที่แบบบางทีไม่ได้ตามเราแต่ว่าอยากมาลองดูซีรีส์
ก็มีใช่ครับ
ก็ชอบอะไรเงี้ยหรือแบบแฟนๆที่ติดตามเรามานานก็เขาเรียกว่าอะไรเขาก็ happy ที่ได้ดูซีรีส์ที่รอมานานรอมานานมากรอมาประมาณ
รอมา
จริงครับ
ปีกว่าปะ
หลายหลายปี
ไม่หมายถึงว่าซีรีส์ที่ตอนแรกตั้งแต่ประกาศอะก็น่าจะประมาณปี
เป็นปี
เป็นปีใช
ตื่น่เต้นไหมคะตอนที่ on air ไปแล้ว
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เต้นเพราะว่าไม่รู้ว่า feedback จะเป็นไงแต่พอสักพักหนึ่งพอมันเริ่มติดเทรนด์เริ่มอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเออรู้สึกดีครับว่าแบบ
ก็ดีใจ
มีคนแบบติดตามผลงานแล้วชอบอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบช่วยช่วยกันเขาเรียกว่าอะไรมาดูมาแล้วก็แบบมาให้มาแสดงความคิดเห็นมาอะไรอย่างเงี้ยครับให้มันแบบ
ครับ เรามาคุยกันมาจอยกันอะไรเงี้ยใช่
community มันดูสนุกมันดูมีอะไรขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
แปลว่าเราก็เข้าไปดูในแท็กมาเหมือนกันใช่ไหม
มีครับเพราะว่าพอนั่งดูทุกคนรอบข้างก็คือนั่งไถ
ก็นั่งไปพร้อมๆกันดูเหมือนเขาเรียกว่าจอยไปพร้อมๆกันดูทั้ง
นั่งดูตลอดเวลา
พอตอนเบรกก็มานั่งดูนั่งลงอะไรกันอะไรเงี้ยใช่
ใช่ก็จะดูบางคอมเมนต์
ไม่ได้มี moment อย่างนี้มานานแล้วอะไรเงี้ย
บางคอมเมนต์ก็จะมีแบบขำๆแบบแซวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตลกดีครับ
ใช่
มันเหมือนเป็นเรื่องที่แบบว่ามันคิดในใจอะไรพวกนี้เยอะจินตนาการเยอะเป็นยังไงบ้าง
จริงๆมันเป็นเรื่องปกติแหละเพราะทุกคนมันมีคิดในใจอยู่แล้วถูกป่ะแต่แค่ตัวละครหลักเขาสามารถ
อ่านใจได
ได้ยินความคิดใน้ใจได้อะไรเงี้ย
ได้ยินจากการสัมผัสตัวเกิดเราโดนตัวใครเราก็สามารถแบบได้ยินเสียงของเขาว่าเขาคิดอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
จริงๆแล้วเรามีเคยแบบไปดูของเวอร์ชัน
มันเคยได้มีความคิดในใจใครเหรอครับ
ก็ได้ก็ได้
เคยดูเคยดู
ก็ได้
เคยดูเวอร์ชัน
ของญี่ปุ่นมีดูก็มีดูแบบผ่านๆครับไม่ได้ดูอะไรเยอะมากเพราะว่ากลัวจะแบบไปติด character กลัวอะไรเขามาอะไรเงี้ยครับแค่ดูแบบเหมือนเนื้อเรื่องว่าเขาประมาณไหนอะไรเงี้ยครับ
แล้วตรงนี้คือเราก็คือวาง character เราเองใช่ไหมว่าแบบเราอยากให้เป็นแบบนี้นะจากบทใช่ไหม
มันเราไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าก็เป็นเราร่วมเขาเรียกว่าร่วม
จริงๆ
พูดคุยกับผู้กำกับด้วย
มัน
create character ใช่ไหม
ครูสอนอะไรใช่
เพราะเรา develop มาจากตัวมังงะอะครับของทางญี่ปุ่นฉะนั้นก็มันจะมี
อ่า
character ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วว่า character แต่ละตัวเป็นยังไงแต่ละคนเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับก็เราแค่เอามาแบบ adapt ให้มันเข้ากับของคนไทยอย่างเงี้ยครับแบบให้เข้ากับบริบทไทย
แล้วก็แบบอะไรให้เข้ากับในชีวิตจริงด้วยเพราะว่าชีวิตจริงกับมังงะมันก็อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกัน
ใช
มันเหมือ่น feel แบบ adapt มาสองต่อครับ adapt ให้จากมังงะมาเป็นซีรีส์แล้วก็จากมังงะให้มันดูมีความเป็นชีวิตจริงได้อะไรเงี้ยแล้วก็จากความบริบทญี่ปุ่นเป็นไทยด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ความญี่ปุ่นให้เป็นความเป็นไทยด้วยครับ
เราแบบว่าเคยคิดไหมว่าเฮ้ยเราอยากจะมีพลังแบบนี้อะไรเงี้ยมันจะดูวุ่นวายยังไงไหม
แมว
ไม่เลยอ่ะไม่ รู้สึกว่าถ้ามีชีวิตลำบากขึ้นเยอะปกติเป็นคนคิดมากอยู่แล้ว
เพราะความคิดในหัวเราก็เยอะแล้ว
คิดมาก จากแล้วยิ่งถ้าสมมติได้ยินเข้าไปอีกอ่ะ เสียชีวิตก่อนวัยควรผมว่าก็คือคงแบบสมองเส้นเลือดสมองแตกตาย
เราไม่อยากรู้หรอว่าคนอื่นเขาจะคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยเคยอยากไหม
เป็นแค่ในหนังพอ
แค่เรายังไม่ทันรู้อ่ะเราก็คิดเองไปแล้วคนอื่นเขาคิดยังไงเฮ้ยถ้ารู้อีกแต่ถ้ารู้อีกอาจจะไม่เหนื่อยเนอะเพราะว่าก็จะได้ไม่ต้องไปเดาเอง
เออ
ใช่ไม่ต้องเดา
แต่ไม่เอาหรอกเราผมว่าผมคงเครียดอ่ะ
แล้วนิวล่ะคะ
ผมว่าทุกวันนี้ทุกอย่างมันจัดสรรมาลงตัวแล้วครับก็ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติดีกว่าครับใช่แต่ว่าใครจะมีพลังพิเศษก็แปลว่าคนนั้นมันต้องได้รับอะไร
ครับผม
ก็คือ
บางอย่างใช่ครับ
จะตัดมาเรียบร้อย
พอดูแล้วเราเริ่มรู้สึกสนุกเราเคยแบบเฮ้ยอยากมีพลังพิเศษอะไรบ้างไหม
ใช่ เออเออ
อื ม ก็อาจจะอยากมีเวลาที่เราแบบเหมือนสมมติเราอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยเช่นแบบไปงานไม่ทันหรืออะไรก็อยากแบบถ้า warp ได้ก็คงดีนะหรือว่า
อ่า
ใช
อยากมีพลังพิเศษอยากแบบ
่
สะกดจิตตัวเองให้หลับไม่ได้คือนอนหลับยากอย่างเงี้ยถ้ามีพลังพิเศษเราจะอยากมีในเวลาสภาวะที่เราแบบเหมือนแบบเขาเรียกว่าชีวิตมันคับขันนิดนึงอะไรเงี้ย
อ่ะ
นิว
ถามถึงใกล้แล้วเนาะสตาร์ลิมปิก
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะนักกีฬา
ก็ซาลิมปิกก็จะมีกีฬาที่แข่งกันก็มีฟุตบอลแล้วก็มีบาสเกตบอลแล้วก็แบดมินตันเป็นฟุตซอลใช่ไหมครับฟุตซอลแบดมินตันแล้วก็บาสเกตบอลสามอย่างแล้วก็มีโชว์แบบจาก
เป็นฟุตซอ ล จากศิลปินของ GMMTV ก็แบบมีทั้งศิลปินแบบของจาก
ศิลปิน
RISER ก็มาแล้วก็พวกเราก็จะมีโชว์ด้วยครับ
ใช่ครับวันที่23ธันวาคมครับ
เอ้ยพวกเรามีโชว์ใช่ปะ
มี
มีไหมมีไหม
เออใช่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 
ซ้อมยังซ้อมยัง
เหมือนกัน
อันนี้ซ้อม
ซ้อมยัง
อืม
ได้
ก็
ได้ซ้อม
ซ้อมยัง
มันจะมีแบดมินตันใช่ไหมครับมีบาสเกตบอลแล้วก็มีฟุตซอล
ได้ซ้อม อ่าแบดมินตัน ใช่ เราไปซ้อมมาแล้ว
ใช่
ใช่ก็
เราไปซ้อมมาแล้ว
ผมลงบาสเกตบอลไปครับแต่ว่าซ้อม
อ่า
แต่ว่ามาซ้อมแบด
แบดมินตันเรียบร้อยแล้ว
อ่าแล้วสรุปวันจริงจะ
แล้วก็ขา
ขาเจ็บด้วยซ้อมแบดจนขา
ทำอะไร
วันจริงไปเตะฟุตซอลครับ
เจ็บด้วย
โอเค
อันนี้ที่มาของขาเจ็บ
เออระหว่างโชว์กับกีฬา
อะไรนะครับ
เออจริงจังกันไหนมากันแล้ว
วันนี้ดีใจที่ได้มามอบรางวัลให้เจมีไนน์มั่นใจทั้งสองอัน มั่นใจทั้งสองอันเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่ต้องไม่มั่นใจครับ ไม่เพราะว่ายิ่งเขาเรียกว่าอะไรยิ่งได้เห็นว่าอันนี้เรารู้มาแล้วแต่ยังบอกไม่ได้นะว่า feel stage เป็นยังไงอะไรเงี้ยมันยิ่งดูน่าตื่นเต้นอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่ามันจะต้องออกมาอลังการแน่นอน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แต่เราเข้าขากับมาร์กแล้วใช่ไหมคะแบต
ก็
ยังครับยัง
เข้าแล้ว
อยาก
เราจะเข้าขาได้วันไหน
คิดว่าจะน่าจะพึ่งพาเขาอย่างเดียว
วันจริงเหรอ
ช่วงปีใหม่
โอเค
เลยไปแล้ววันจริงก็ยังเหรอ
ไม่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ที่คุยกันที่เพิ่งอย่างที่มาอัปเดตมาตอนแรกคือ นัดซ้อมกันหลังจากวันที่แข่งรอบแรกไม่ได้เลยแล้วสุดท้ายนัดได้แล้วคือพรุ่งนี้ ตอนกลางคืนแต่สรุปก็คือผมกำลังจะ
สรุป
cancel เพราะว่าอีกวันหนึ่งอ่ะวันที่15คือต้อง บินตอน
มี
กี่โมงนะ
ตอนไม่รู้แต่พี่ก็ทำมืออย่างนี้
อ๋อมีงานเอาว่ามีงานอ่ะมีงาน
อ๋อมีงานตอนตีน่าจะตอนตี 5อะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะไลน์ไปเทมายังไม่ได้ไลน์เลยครับแต่ว่าเดี๋ยวจะ
อ่า
อันนี้ฝากบอกมาร์กเลยไหมคะ
อัปเดต
ฝากบอกมาทางนี้
ว่า
เออพี่เกียรติไลน์งั้นเดี๋ยวฝากพี่ๆสื่อมวลชนฝากบอกมาพาคินเลยว่าพรุ่งนี้
เลยก็ได้ค่ะ เอาโอเคฝากทางนี้เลยก็ได้ค่ะ
ช่วยช่วย
ไม่ว่างละ
ขอเท
ช่วยแท็กให้ด้วยแล้วกัน
ใช่ใช่ช่วย
โอเคว่าแบบ
ใช่
เตจะเทแล้วนะครับอย่างนี้
ครับผม
โอเค ได้ค่ะทางนั้นเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่ะเดี๋ยวฝาก แสดงความยินดีกับคนที่ได้รับ
โอเคครับ
ฝาก
รางวัล
เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูปหน่อยนะ
อะไรคะทีเดียว
ครับผมก็
แล้วแต่ใครยิ้ม
ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนในงานที่ได้รับรางวัลด้วยนะครับก็ขอให้เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนอย่างนี้ต่อไป
ครับ
แล้วก็เป็นสิ่ง เป็นเรื่องดีๆ
ใช่
ในชีวิตของทุกคนต่อ
ถือว่าคนที่รับรางวัลก็ถือว่า
จริงๆมันถือว่าเป็นเรื่องดีในชีวิตของใครสำหรับใครไง
เขาเรียกว่าทำผลงานทำอะไรได้ดีมาอะไรอย่างงี้ใช่ก็ได้รับรางวัลไปก็สมควรแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
คุณงามความดีใช้คำนี้ปะ ก็
โอเคครับเดี๋ยวขอ insert ก่อนค่ะขอ insert ก่อน insert ก่อน insert